นั่นน่ะ
เอาแล้วยังค่ะ
เอ
เอาใช่นี่เฮาเฮาเฮาตรวจงาน
อ กดแล้วตัวแดงๆอะแม่ต้อย
อันนี้ สวัสดีค่ะพ่อกันก็แม่ต้อยแสงทองเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ค่ะแม่ต้อยก็จะมา ทำหน้าที่คือเก่าล่ะค่ะจัดชุดจัดหยังให้เรียนเถอะ อัน อันนั้น มีมีมีผู้มาตรวจงานพี่น้องคุณหนูมาตรวจงานค่ะ
เอื้อนเอื้อน
คุณหนูมาตรวจงานค่ะมื้อนี้คุณหนูมาตรวจงานทำไมไม่มาถ่ายค่ะ คุณหนูมาแล้วค่ะ อ่ะคุณหนูมาแล้วค่ะ คุณหนูมาตรวจงาน คุณหนูมาตรวจงานค่ะเมื่อนี้เราก็สิทำการแสดงเริ่มทำการแสดงแม่ต้อยก็จะมาจัดชุดจัดหยังเนาะค่ะเนาะ กะ น้องเพิ่นก็ลงมาเล่นน้ำสุเทียกะ บ่เพิ่นก็บ่ค่อยได้ลงมาดอกค่ะเพราะว่า คุณหนูมื้อนี้มี มีพี่เลี้ยงค่ะมีแม่วี่แม่วี่แม่เอาน้องเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้ลงมาเล่น
ล่ะเอาที่ ว่าจะทายกับหนู
อ่ะให้แม่บี้อุ้มดีกว่า อ่ะหาคุณป้าก่อนคุณยายก่อนค่ะ เดี๋ยวเด้อขอเอาหนีเขาไปก่อน อ่ะคุณหนูมาละค่ะอ่ะคุณหนู อ่ะคุณหนู
จ้า
เอาหนี
ดูแลมาดูแล
โอ้ย
ดูแลทวด
ตาเอ๋
ทวดต้อยจ้ะ
ตาเอ๋โอ้
วงเล็บน้องต้อย
เอ้ย
ยายวีเรียกน้องต้อย ฝุ่นฝุ่นเบื้องแม่
ไปนะคุณหนูมาหยังคะอาจารย์เอ๋ ตาเอ๋
ยิ้มหวานหน่อยยิ้ม
เจ้าอ่า ยกมือ ปิด เพลงเพลง
เออน้องเงินมันเบิดเลยเนี่ยถือใจต้องมันเบิดเลย ง่ายง่ายให้ได้หลาย ที่นี่มีการแต่งหน้า
สวัสดีครับ ไอช่องเสีย สวัสดีครับช่องเลยโอ้ออกไลฟ์ช่องสวัสดีครับ
คนดังคนดังคนดังเนาะ
ดัง สวัสดีกันเองอันนี้หันหน้าไปพุ่นทั้งหมดสวัสดีกัน
สวัสดีกัน
นี่ละ
ร่วมด้วยช่วยกันนั่นว่า เฮาร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
ช่วยกันนี่
สวัสดีค่ะหมอลำ
สวัสดีค่ะ
เอาคือสวยแท้
เอามื้อนี้แปลงร่างแล้วค่ะ
เอาโอ้ยแมนบ่เนาะแมนผู้กินข้าวมื้อเช้าบ่
แปลงร่างแล้วค่ะแม่แปลงร่างแล้ว แปลงร่างแล้ว
แม่ แม่นผู้กินข้าวมื้อเช้าบ่นี่เหรอ
แม่นบ่ค่ะคนเดียวกันกับมื้อเช้าบ่
อุ้ยพี่น้อง
พี่น้องว่าคนเดียวกันกับมื้อเช้าบ่ค่ะ
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อบัดนี้เป็นคนละคนเลยเด้อค่ะกับกับนางกินข้าวมื้อเช้านี้รอติดตาม
ค่ะ
นักร้องใหม่เฮาเนาะค่ะว่าจะร้องม่วนซ้ำใดขนาดร้องบ่ม่วนได้อนี่มาไล่เข่าแล้วพี่น้องมาไล่เข่าตึ
โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
ม
ขอบคุณพี่น้องที่ให้ความรักความเมตตากับน้องสลานันทิดานะคะน้องนะคะ ฝากติดตามช่องไหน้ำเนเด้อค่ะ
ๆจ้า
นันทิดาชาแนลนะคะ พี่น้องขอบคุณถูกกำลังแรงใจค่ะ
เอาก็ขนาดขนาดบ่ได้ร้องเพลงได้นี่พี่น้องซั่วสิร้องสิล่ำสิซ้ำใดมาไล่ยังเขาตึมตึม
ค่ะแม่
ไปผู้ใด
แม่แล้วอุบไปอยู่
ข่อยมาหาแต่พระเอกข่อยนี่ล่ะ
ทำช่องนั้นทำช่องนี้เจ็ดสิบหกช่องเลย เอ้ยไปหามาเถอะน้ำแข็งน้ำเคิงอะนะ
ฮะ
กิน กินยัง
น้ำแข็งน้ำแข็งเอาสั้น
เอาไหมอ่ะ
จะต้องผู้ใดผู้เก็บมาใส่เอา
ของปล่อยเบิร์ดอยู่น่ะ
อันนี้ก็จะเป็นไฟเตรียมตัวของแม่ต้อยเนาะค่ะแม่ต้อยก็จะเสียบขนเสียบหยังไว้แล้วแล้วก็เตรียมชุดเตรียมหยังไว้ให้น้องๆทีมงานแล้วเนาะค่ะค่ะเป็นบรรยากาศที่ว่าแม่ต้อยเตรียมไว้เนาะค่ะตอนช่วงนี้เขาก็กำลังเตรียมตัวเตรียมหยังอยู่เนาะค่ะ
เตรียมความพร้อม
ทางคุณก็จะเป็นอาจารย์นักดนตรีเพิ่นกำลังเตรียมตัวเนาะค่ะเตรียมตัวจะไลฟ์สดแล้วค่ะกำลังดำเนินการเบิ่งมาไล่ค่ะมาไล่มาไล่มาไล่ผู้ใดน้อนี่น้อมาไล่หลายๆนี่สิเป็นของผู้ใดน้อค่ะพี่ทั้งพี่ก็มีค่ะเอาบ่แม่นสิเป็นของเจ้าของเสียบ่พี่น้องเสียผู้ใดน้อนี่น้อว้ายบ่แม่นเสียแม่ต้อยบ่เหรอตาเก่าพวงมาไล่อยู่อันใกล้เสียผู้ใดเป็นของผู้นั้นได้พวงมาไล่นี่
รอรอเบิ่งรอเบิ่งรอเบิ่งในไลฟ์สดว่าเป็นของผู้ใดหลายที่สุด
เออ รอเบิ่งในไลฟ์สดเนาะค่ะว่าเป็นของผู้ใด
ก่อนได้เนาะแม่ยกคน
<laughs> บ่แน่เด้ออาจจะแซงหน้ารีบๆนักดนตรีก็กำลังเตรียมความพร้อมค่ะ
ผู้มีตั้งแต่ว่าขั้นนั้นมีโควิดแม่นบ่ล่ะ
กำลังเตรียมพร้อม จ้าเอ๋ โอ้ยอีหลามาสมัครใหม่บ่ลูก
จ้าฝากติดตามเลยนะจ้าน้องไม่จ้า
<laughs> อีหลาสิเต้นถือกบ่ล่ะลูก
บอค่ะน้ำหนึ่งหอดลอยเลยค่ะ
โอ้ยอันคือบ่มาซ้อมน้ำหมู่นะห้องก็มาสมัครมื้อนี้แม่นบ่
แม่ค่ะ
<laughs> ตัวเล็กค่ะจับจูดจับจูดพี่น้อง
อันนี้ช่องทางไหนเนาะค่ะ
อันนี้ช่องคลอดค่ะโอ้ บ่แม่นค่ะพี่น้องเว้าหยอกลูกหลานไปซั่นเด้อ ช่องแม่ต้อยค่ะช่องแม่ต้อยอันน้องตี้ช่องหยัง
ฝากช่อง Beauty Channel ด้วยนะคะพี่น้องค่ะน้องใหม่ค่ะสมัครมาใหม่นะคะฝากติดตามด้วยนะคะ
เบ้ ย บุ้ยสมัครใหม่เพิ่งจะเริ่มเต้นมือนี้เป็นมือแรกแม่นบ่
แมนค่ะอาจอาจจิตีร่างกายจะได้กะฝากเบิ่งด้วยนะคะพี่น้องค่ะ
เออ ค่ะ ตอนนี้ก็เลิกงานละค่ะบ่แม่นเลิกงานหยังเด้ติ เพิ่นบ่ให้เล่นต่อเนาะค่ะก็ติดตนทีมงานสำหรับทีมงานเบื้องหลังของเฮาเนาะค่ะ กำลังพากันเตรียมตัวเก็บของเก็บหยังค่ะ โอ้ยตะลิตนชาทีมงานเฮาเบิ่งแหน่ล่ะพี่น้อง อุตส่าห์ตั้งใจตั้งตัวว่าจะเล่นแล้วเนาะค่ะเนาะ กำลังเก็บของค่ะ กำลังเตรียมตัวเก็บของค่ะ โอ้ก็ได้มาไล่แถลูก อุ้ยได้มาไล่คือเก่า
รถกลับบ้านครับผม
เตยตั้งสิมัน ค่ารถกลับ โอ้ย ตะลิตนเนาะลูกเนาะโอ้ยเนาะ
ไปแบกเหล็กแบกปูนให้เขาแล้วครับ
กลับไปแบกเหล็ก <laughs> จานจำว่าสิกลับไปแบกเหล็กคือเก่าซั่นพี่น้อง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อย่างเงี้ย
รู้สึกเสียใจมากๆเลยครับเพื่อนเนี่ยโอ้ยงวดรถกับน้ำเหรอครับ
ปลอบใจเจ้าของปลอบใจเจ้าของ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังบ่ต้องเสียใจเฮาเฮาทีมงานเป๊ะอยู่แล้ว
สวัสดีครับน้องเสียงเสียงโลโซครับ
<laughs> โอ้ยอีหยังว่ามาบัดนี้ ยังม่วนสนุกสนานคือเก่าเนาะพี่น้องเป็นจังไดแน่ล่ะลูก
โอ้เสียอารมณ์ครับแม่
ไม่ต้องเสียใจของเราเป๊ะอยู่แล้ว งวดหน้าไหม
สู้คือเก่าครับพี่น้องครับ
น่าสิให้เล่นซะก่อนมันเตรียมพร้อมมันหอดย่ามเล่นแล้วสิเล่นแล้ว
บ่เป็นหยัง
บ่ขี้ไล่ก็เออเอาเล่นให้มันผ่านรอบนี้ไปซะให้มันจบซะ แม่นบ่แม่
แม่นค่ะโอ้ยจัก
ไปก็ตั้งใจมาเฮ็ดเบิดมันบ่แม่นว่าเฮ็ดมื้อหนึงมื้อเดียวเอากัดคั่นกันอยู่นี่สี่มื้อพุ่น เพื่อสิให้พี่ให้น้องเฮาชม
ตัวสีแล้วตัวสีนี่เนาะ
อ้าว
ค่ะก็จะเป็นเบื้องหลังของ ทีมงานของเรา เนาะค่ะ ทีมงานของเราก็กำลังกระเก็บเก็บของ สู่สู่ต่อไปท่อนตัวทีมงานของเรา ห่วย <laughs> ผู้ใดเราคือมีของตี โอ้ย โอ้ย โอ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง ยังม่วนกันคือเก่าสนุกสนานเฮฮาคือเก่าบ่ได้ซีเรียส โอ้ยผู้หดน้ำมนต์ก็มีอย่าหดมาใจแม่เด้อเตี้ย <laughs> น้ำมนต์นะ <laughs> น้ำมนต์น้ำมนต์
มันก็มีต่อยที่ลากงู
อ่ะ
ลากงูใหญ่เพิ่นนี่ว่า
อ่ะเอาเลยเอาเลย
ไปลงไปต้องมายืนมันรวยอยู่นี่ ไปเริ่มต้น
ทีมงานเบื้องหลังของเรานะคะ โอ้ยทีมงานเฮาก็ยัง เป๊ะๆคือเก่าเนาะพี่น้องตอนนี้ กำลังเตรียมเก็บของเก็บหยังค่ะทีมงานของเฮาบ่เป็นหยังค่ะสู้ๆเทื่อหน้าก็ยังมีต่ออีกอยู่ดอกค่ะ เทื่อหน้าก็ยังมีต่อ เป็นทีมงานของเฮาเก็บของเนาะค่ะโอ้ย หยิบ อืม สวัสดีค่ะ แม่ต้อย <laughs> เบิ่งแน่ล่ะมาเบิ่งดาราพี่น้องป้าล้วนค่ะ เดี๋ยวเจ้อ้วนอย่าฟ้าวไปก็ได้กระทางามจ้ะเบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง <laughs>
อันนี้ของฝากจาก เอฟ ซี
โอ้ยได้กระทางามค่ะงามเนี่ย อุตส่าห์แต่งตัว
สวัสดีเจอ้วนค่ะ
เออ อุตส่าห์แต่งตัวอย่างงามพูดน่ะเบิ่งแน่ล่ะพี่น้องอุ้ยกระโปรงให้เบิ่งกระโปรงให้ได้ไว้เบิ่งแนวอื่นดอก แน่ละ
รักเองยางงามเลยว่าได้
อ่ะป้าล้วนซ้อเนี่ยซ้อแต่จักหน่อยเนี่ยหมุนหมุนหมุนกับเจ้อ้วน หมุน หมุนให้ เอฟ ซี เบิ่งแน่ค่ะ หมุนหมุนป้าล้วนหมุน หมุนให้ เอฟ ซี เบิ่งแน่ <laughs> โอ้ยเนาะ อุตส่าห์ อุตส่าห์นั่นแต่งตัวเนาะพี่น้อง
มื้อนี้เขาสิพากันไปหยังนี่ตลาดนัดบ่ รถเขายังบ่ล่ะ
ฮะ
มอไซค์เขายังบ่ล่ะ
บ่แม่นเข้าไปแล้วบ่เตี้ย
อันบ้านนี้สิได้ใส่ชุดนี้ล่ะค่ะไปหาเห็ด
นันธิดาชาแนลพี่น้อง ผมเป็นอย่างนะครับเนาะ
ไปหาเห็ด
ตามว่าแล้ว โควิดนั่นครับผม แมนสู้ต่อไป
ค่ะจังไดเยี่ยมเฮาก็สู้ๆค่ะ
แมนครับพี่น้องกำลังนั่ง
ก็ต้องมีเวลาแล้วก็มีโอกาสอีกเนาะ
นั่ง หัวมอนที่ต่อพี่น้อง
โอ้โอ้โอ้
บอลลูนอุตส่าห์อุตส่าห์ ตัดสุดเองแม่นบ่คะนี่
ตัดเองใส่เองค่ะสวยเอง
ตัดเอง
มั่นใจค่ะ
บอลลูนอุตส่าห์ตัดเองว่านั่นนี่
พี่น้อง แล้วสิเกียร์มาให้
มาค่ะเอาไปซองเบิ่งข้างหลังแค่ข้าวข้าวหมูกันค่ะ
จ้า ขอบคุณป้ารุ่นนะคะบ๊ายบายรุ่นสวยสวย
มาหลุดผ่าเผินแต่งตัวสวยเห็นอ้าววันนี้ พอจะเป็นได้ที่ไหนพี่น้อง
<laughs> จาดลูก
ตอบแชทค่ะพี่น้องคะ เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็มาถึงเราก็ตามสถานการณ์ค่ะเราฝืนไม่ได้นะคะ
ติด
เราเดี๋ยวเข้ามาพอกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ
ติด แม่นค่ะ พ้อกันใหม่แน่นอนเนาะลูกเนาะ
จ้า แน่นค่ะแน่นอนค่ะ
พ้อกันใหม่แน่นอน
อยู่นี่ค่ะบ่ไปใส่ จังได้ก็อยู่จนได้แสดง
<laughs> แม่นอยู่แม่นอยู่
ค่ะ
เป็นบรรยากาศของทีมงานเฮาเนาะค่ะ ทาง ทางนั้นเงียบสงบแล้วบ่เก็บของแล้วแล้วบ่น้อ